สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมค่ะ ชื่อเล่น ชื่อจริง ชื่อธันพิชาค่ะ ชื่อนามสกุลฤทธิ์ประวัติค่ะ จะมาเล่านิทานเรื่องพี่ไข่ไม่ยอมโตค่ะ โอ้ก้อนหิน เราจะต้องเดินอย่างระมัดระวัง พี่ไข่เดินแบบระมัดระวังมากเพื่อที่ไม่ให้ไข่ตัวเองแตกไป สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้ะลูก ลูกต้องโตบ้างนะ ไม่เอาหรอกครับคุณแม่ ผมอยู่อย่างนี้ดีอยู่แล้วครับ พี่ไข่พูดอย่างนี้อยู่เสมอ สวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้ะน้อง โอ้ เป็นลูกเจี๊ยบน่ารักจัง เป็นลูกเจี๊ยบสีเหลืองน่ารักจัง ขอบคุณครับ พี่ไข่ก็เลยให้น้องเล็กมาลองขี่หลังดู โอ๊ยหนักจังเลย น้องหนักตั้งเยอะแน่ ขอบคุณครับ น้องจะโตวันโตคืนน้องก็โตไปเลย แต่ขอให้พี่อยู่อย่างนี้ดีกว่า ทำไมล่ะครับ ถ้าพี่ตัวเล็กก็ต้องมีแม่มาคอยกบพี่ พี่จะอบอุ่น แล้วถ้าพี่อยากไปไหนพี่ก็กระโดดตุ้มกระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่ได้ หรือว่าจะไปลอยคลองสบายอยู่ก็ได้ จะไปลอยกี่ชั่วโมงก็ได้ ตามใจพี่เลย โอ้ยอีกา อีกาพูดว่า จะอยู่นิ่งๆให้ข้าล้าวเปลือกเจ้าดีกว่าบอกว่าอย่านะอย่ามายุ่งกับเปลือกของข้า แล้วก็รีบแล้ว พี่ไข่ก็รีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเลยค่ะ ฮะหมู พี่ไข่ไปหลบอยู่พี่ไข่ไปหลบในจมูกของคุณหมู คุณหมูรู้สึกว่าคันจมูกก็เลยฮ่าชิว คุกคุกคุก อ๋อเสียงอะไรเนี่ย เสียงเหมือนไม่ดีเลย โอ้ไข่ฉันล้างหมดแล้ว พอตอนกลางคืน พี่ไข่ก็กังวล นอนไม่หลับพอรุ่งเช้าขึ้นมาไข่ก็เริ่มแตกทีละนิดทีละน้อย เป็นอย่างที่พี่ไข่พูดไป เป็นอย่างที่พี่ไข่กังวลไปจริงๆ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้ะลูก โอ้ ตัวใหญ่แล้วเท่จังเลยนะลูก ขอบคุณครับแม่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้า โห พี่ตัวโตไวจังเลยนะครับ เท่จัง แล้วเขาก็ไปส่องมองในเงาของตัวเอง แปลกแล้วเหรอ อยู่อย่าง ก็แต่จะทำยังไงได้ พี่ไข่มองไปในเงาของตัวเองแล้วก็พูดว่า แต่เป็นอย่างนี้ก็ดี เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้ว แล้วพี่ไข่ก็มีความสุข
ข้อคิดค่ะ
ข้อคิด เราเป็นเด็กพอเราโตขึ้นเราก็ต้องทำงานเลี้ยงแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ